สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด 2 อย่างนะคะน้องๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยนะคลิปมันไม่ค่อยแจ้งเตือน และชิ้นแรกนะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับออร่านะคะ เป็นยี่ห้อของโปโลนะคะที่จะอยู่รอบๆตัวของเราเขาแจกทั้งหมด 20,000 ชิ้นตอนนี้เหลือ 9,500 และชิ้นต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นชุด 3D นะคะสำหรับนักกระดานโต้คลื่นหรือโต้เซิร์ฟนั่นเองบอกเลยว่าโคตรเท่นะคะ ของมันต้องมีของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ 7,500 ชิ้นเท่านั้นทำไม่ยากค่ะทั้งสองชิ้นนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างเปิดเสียงด้วยนะ map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง
ค่ะ
และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆเดินมาด้านหลังมาคุยกับ NPC เพื่อทำการรับ quest นะคะจากนั้นน้องกดปิดปุ่มสีส้มได้เลยค่ะให้น้องกดสตาร์ทที่ปุ่มสีส้มนะคะจากนั้นภารกิจของเราคือการที่น้องเนี่ยจะต้องไปขี่จักรยานแบบนี้นะคะซึ่งน้องไม่ต้องซีเรียสอะขี่ตามไอ้วงๆแบบนี้ไปนะคะจนน้องเนี่ยถึงเส้นชัยแบบนี้นั่นเองนะคะพอน้องถึงเส้นชัยแบบนี้มันจะขึ้นแบบนี้ให้น้องกดปุ่มสีส้มแล้วกดปุ่มสีส้มอีกทีออกมาได้เลยค่ะน้องกดคำว่าฟรี UGC ด้านบนนะคะน้องๆจะเห็นว่า quest แรกเนี่ยเราผ่านแล้วนะคะคือ 1/4 ซึ่งพี่นะคะจะอ่านให้น้องๆฟังนะคะ คือ quest ด้านซ้ายก่อนก็คือน้องๆจะต้องเล่นกีฬาทั้งหมด 4 อย่างนะคะ แล้วก็เก็บกล่องทั้งหมด 10 กล่องและเก็บเหรียญทั้งหมด 100 เหรียญซึ่ง 100 เหรียญเนี่ยมันจะได้จากการที่เราไปเก็บกล่องนี่แหละค่ะ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยคือน้องๆเนี่ยจะต้องเข้ามาเล่นหรือ login ทั้งหมด 3 วันและสะสมดาวจากการเล่นมินิเกมที่เราไปขี่จักรยานอะไรแบบนี้ค่ะทั้งหมด 20 ดาวแล้วก็เล่นมินิเกมหรือจะขี่จักรยานอะไรแบบนี้ก็ได้ทั้งหมด 25 ครั้งซึ่งบอกเลยว่ามันแป๊บเดียวค่ะน้องๆมันจะแค่ยากตรงที่ว่าน้องๆจะต้องเข้ามา login ทั้งหมด 3 วันนั่นเอง จากนั้นให้น้องกดรูปจักรยานนะคะ ด้านล่างของน้องๆทำการขี่จักรยานนะคะ ตามทางไหนก็ได้เรื่อยๆนะคะน้องๆแล้วให้น้องๆสังเกตว่าด้านบนในวงกลมๆที่แป้งวงไว้เนี่ยให้น้องขี่มาทางนั้นนะคะ เราจะมามินิเกมต่อไปกด E แล้วกดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยปุ่มสีส้ม จากนั้นนะคะน้องๆจะต้องขี่นะคะเจ็ตสกีแบบนี้นะคะ เพื่อเข้าจุดเส้นชัยให้ได้นะคะ เหมือนกับเมื่อกี้เลยที่น้องไปขี่จักรยานมาซึ่งมันใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีค่ะ แล้วกดปุ่มสีส้มออกมาแปลว่าน้องๆเนี่ย2/4แล้วนะคะในการที่น้องจะต้องเล่นกีฬาทั้งหมด 4 อย่าง จะได้ให้น้องเนี่ยเอาจักรยานขึ้นมานะคะ ในระหว่างทางที่น้องเนี่ยขี่ไปเนี่ยน้องๆจะเจอกับเจ้ากล่องเนี่ยทั่ว map เลยนะ ซึ่งมันมีมากกว่า10น้องๆหาตรงไหนมันก็เจอนะคะ ในระหว่างทางจะเก็บกล่องให้ครบ 10 กล่องก่อนก็ได้ถึงค่อยมาเล่นกีฬานะคะ ซึ่งหากน้องๆมาเจอตรงนี้นะคะที่อยู่ริมชายหาดน้องๆกด play แล้วกดเล่นได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น surf นั่นเอง ซึ่งการโต้ surf เนี่ยเหมือนกับจักรยานเมื่อกี้เลยนะคะน้องๆคือการที่เราเนี่ยเข้าวงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปั๊บนะคะ จนถึงเส้นชัยก็จะหมายความว่าน้องๆเนี่ยผ่านมินิเกมอันที่3/4แล้วนั่นเองต่อไปนะคะน้องๆคือการล่อนล่มนั่นเองนะคะพี่แป้งเจอกล่องพี่แป้งก็จะแวะเก็บกล่องนั่นเอง
ซึ่งตัวนี้
ซึ่งเก็บกล่องเก็บแค่ 10 กล่องเท่านั้นนะคะ ซึ่งไอ้เครื่องร่อนเนี่ยค่ะน้องๆมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะที่มีปลาคานอยู่ตรงนู้นนะคะน้องๆข้ามเกาะไปก็ได้นะคะพอถึงเกาะปั๊บน้องๆก็ใช้จักรยานขี่ขึ้นมาด้านบนนะคะ
เนี่ย
ตรงปลาพาคานนะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะจะเจอกับ NPC นะคะน้องๆกด E ที่ NPC ได้เลยนะคะนั้นเนี่ยเขาจะให้เราทำการล่อนแบบนี้นะคะ
จาก
เข้าวงกลมมันแอบขยับยากนิดนึงนะคะน้องๆมันจะเหมือนแบบตรงข้ามกันนะคะ เข้านะคะให้ถึงเส้นชัยปั๊บนะคะ จากนั้นเนี่ย quest ของน้องๆเนี่ยอาจจะเหลือเหมือนพี่แป้งชมก็ได้คือการที่น้องต้องไล่เก็บกล่องนะคะถ้าหากน้องๆเนี่ยไล่เก็บกล่องก่อนที่จะมาล่อนล่มน้องๆสามารถกดรับของฟรีแบบนี้ได้เลยของฟรีก็จะเด้งมาให้น้องๆแบบนี้เลยจ้า
เคม แล้ว
ส่วนเจ้าชุด 3D นะคะน้องๆจะต้องทำการ login ทั้งหมด 3 วันนะคะ จากนั้นทุกครั้งที่น้องเล่นมินิเกมเนี่ยมันจะมีนะคะให้เราเก็บดาวนะคะ ในแต่ละครั้งที่เราไปเล่นนะคะน้องๆปลดล็อกไปไหนน้องก็สะสมดาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนให้น้องๆเนี่ยได้ทั้งหมด 20 ดาวค่ะ ส่วน quest สุดท้ายนั่นก็คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องเล่นกีฬานะ หรือเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครบทั้งหมด
ให้
25 ครั้งนั่นเองถ้าน้องๆ login ครบ 3 วันนะคะน้องๆก็สามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะยังไงก็ไป quest ที่
ทำ
2 กับ quest ที่ 3 ให้เสร็จก่อนนะพี่แป้งชมเขียนไว้ให้น้องแล้วค่ะ